เดี๋ยววันนี้หลังจากที่พระสงฆ์ท่านให้พรแล้ว พวกเราจะได้ร่วมกันทำพิธียกเสา หอระฆังฉัตรฟ้า ทำไมถึงชื่อฉัตรฟ้า พระอาจารย์ <coughs> พระครูธรรมาภิสมัยตั้งชื่อให้ว่าฉัตรฟ้า ฉัตรก็คือ <coughs> เครื่องหมายแห่งคุณงามความดี ฟ้าก็คือฟ้านี่แหละ ฟ้าก็คือสิ่งที่อยู่เหนือแผ่นดิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่เหนือหัวพวกเราทุกคนนี้ก็คือฟ้า เพราะฉะนั้นหอระฆังฉัตรฟ้าก็คือหอระฆังที่เป็นมงคล เป็นสิริมงคล เป็นคุณงามความดีที่คุ้มครองดูแลพวกเรานะ หอระฆังไม่ใช่เพียงแค่สำหรับเอาระฆังขึ้นไปแขวนไว้แล้วก็ให้คนไปตีระฆังเท่านั้น แต่ว่าหอระฆังฉัตรฟ้าเป็นหอระฆังที่สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูคุณงามความดี ให้เป็นสิ่งที่เป็นมงคล เป็นเหมือนฉัตรคุ้มครองป้องกันพวกเราตลอดไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ว่าพอต้องการสิ่งเป็นสิริมงคลก็วิ่งมาเข้าไปในหอระฆัง ไม่ใช่ เรายกขึ้นวันนี้ก็จะอยู่เหนือหัวพวกเราทุกวันนะ ตลอดไป คุ้มครองป้องกันพวกเราทุกคนตลอดไป ในพิธียกเสานะ หอระฆังฉัตรฟ้าก็จะมีพิธีประกาศเทวดาโดยที่ท่านพระอาจารย์พระครูธรรมาภิสมัย จักได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดานะ เป็นการป่าวประกาศอัญเชิญไทยเทวราชสุราฤทธิ์ผู้สิงสถิตอยู่ในอมรแทนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องช่องชั้นสคาลัย มาอวยชัยให้พร ให้พิธีที่เราจะประกอบเป็นไปเพื่อความเป็นมงคล เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เป็นสิริมงคลแก่การงาน เป็นสิริมงคลแก่สังคม ชาติ บ้านเมือง แล้วก็มนุษยชาติตลอดไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกๆ ท่านที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลในพระพุทธศาสนา มาร่วมกันบำเพ็ญคุณงามความดี ได้ประกอบเหตุเป็นบุญ แล้วก็ได้รับผลเป็นบุญดุจเดียวกัน ก็ขอให้บุญนี้คุ้มครองป้องกันกายวาจาใจของเราท่านทั้งหลายให้ตั้งมั่นและดำเนินไปในทางแห่งบุญกุศลแบบนี้แหละ มีโอกาสได้ประกอบเหตุเป็นบุญเป็นกุศล
เลยครับ เดี๋ยวพร้อมๆ กัน แล้วก็ยกถวายพร้อมๆ กันนะครับ อ่ะ นกมา
เอา พวกเราประนมมือเด้อ น้อมนำให้เป็นบุญทุกคนทุกท่านนะครับ ผู้แทนทั้งสี่ท่านได้ถวายโดยพร้อมเพรียงกัน เจริญพร ทุกท่านสาธุพร้อมกัน สาธุ เอาอีกสักครั้งหนึ่งสิ
สาธุ
ไหนใครจะรวยวันหน้านี่ สาธุดังๆ สิ
นิมนต์เลย
<laughs> ทีนี้เพื่อให้กระชับในหลายๆ ภาคส่วนเราจะร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตจะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูวินัยธรชวพิษสุธีโร ได้เมตตาสัมโมทนียกถาใน